สวัสดีครับหลังจากท่านได้ดูคลิปนะครับเรื่องพระกริ่งปวเรศนะครับที่เรานะครับทำหลักสูตรเสร็จแล้วนะครับและเตรียมเปิดสอนซึ่งตอนนี้ จริงๆสอนนี่ พร้อมเหลืออย่างเดียวตอนนี้คือตัวอย่างนะครับ ในการทำแม่พิมพ์นะครับแล้วก็ทำ หุ่นเทียนเพื่อที่จะเอามาสอนเพิ่มนะครับให้ทุกท่านได้เห็นทุกกระบวนการว่าวิธีการหล่อนะครับพระกริ่งปวเรศเนี่ยหล่ออย่างไรนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้พอเรารู้วิธีการปุ๊บเนี่ยนะการดูจะง่ายขึ้นคราวนี้ในส่วนของโลหะนะครับท่านได้ดูไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยว่าโลหะที่เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อสัตตะเป็นเนื้อเบญจโลหะเนี่ย เราจะเห็นลายที่เป็นลายตามุ้งหรือเป็นลายสารตะกร้อนะครับซึ่งอยู่ในองค์พระความเล็กความใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนของโลหะที่มีอยู่ในองค์พระนะครับถ้ามีมากเราก็จะเห็นลายชัดเจนครับแต่เป็นรอยขวางเป็นตามุ้งเป็นรอยตะกร้อสารเลยนะครับ ถ้ายิ่งน้อยลงนะครับก็จะยังเจออยู่แต่จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้บอกถึงเรื่องพิมพ์พระ ยังไม่บอกถึงเรื่องของ ว่าพุทธศิลป์นี้ยุคอะไรซึ่งตรงนั้นจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับเราเปิดเป็นหลักสูตรนะครับวิชาชีพเฉพาะเป็นประกาศนียบัตรเลยนะครับซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์เนี่ยครับเป็นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรีนะครับซึ่งได้มีการทำความร่วมมือตั้งแต่แรกแล้วในสมัยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะครับท่านก่อนนะครับซึ่งได้ทำเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองชมตัวอย่างนะครับของ พระกริ่งปวเรศนะครับที่เนื้อเนี่ยครับแก่เป็นทองแดงซึ่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวะเนื้อสัตตะนะครับหรือเนื้อเบญจาเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่มเนื้อสำริดซึ่งมีการเขียนเอาไว้ว่ามีสำริดที่เป็นเนื้อแดงสำริดที่เป็นเนื้อขาวและสำริดที่เป็นเนื้อเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็จะสำริดที่เดชสำริดที่ศักดิ์สำริดที่โชติเนี่ยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า ควรจะต้องเจอลักษณะที่เป็นรอยหดของโลหะนะครับแบบไหน ที่ใกล้เคียงกับ โลหะที่เราได้ทดลองแล้วครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะส่องกล้องกำลังสูงครับจริงๆองค์เนี้ย เนื้อเวลาดูไกลๆอ่ะเนื้อจะดำนะครับแต่พอมาส่องกล้องปุ๊บเนี่ยเห็นลักษณะเป็นสีแบบทองแดงเก่าเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราดูกล้องกำลังสูงครับ ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณเปลือกตานะของพระกริ่งปวเรศองค์ตัวอย่างเราเห็นได้ว่าโลหะนะครับมีลักษณะของการหดนะครับเป็นลักษณะลายเส้นตัดขวางกันนะครับเป็นลายที่เรียกลายตามุ้งนะครับหรือสารกันเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของตะกร้อนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกนะครับ นี่นะครับ นี่ชัดเจนนะครับซึ่งไม่ใช่รอยตะไบนะครับเวลาเราดูกล้อง สิบเอ็กซ์ หรือดูตาเปล่าเนี่ยแทบจะเรียบเลยนะครับพอดูกล้องกำลังสูงปุ๊บเนี่ยเราเห็นชัดเจนนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูบริเวณแก้มนะครับ ขององค์พระนะครับนี่นะครับ นี้เราจะเห็นชัดมากนะครับเนี่ยเป็นรอยเส้นเลยนะครับเนี่ยนะเป็นรอยเส้นตรงต่างๆนะครับ ของ การหดของโลหะนะครับแล้วก็จะมีเส้นตัดขวางบ้างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะต้องเจอนะครับนี่เราเห็นชัดเจนครับ นี่นะครับเป็นรอยตัดครับ ตรงนี้นะครับเกิดจากโลหะผสมที่มีหลายโลหะด้วยกันอยู่ในองค์เดียวนะครับ แล้วก็ จะเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วมันจะมีตัวอื่นอย่างอื่นอีกที่บ่งบอกถึงการหล่อโบราณนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบรรจุอยู่ไว้ในหลักสูตรด้วยนะครับ ท่านรอประกาศเลยนะว่าจะเรียนเมื่อไหร่นะครับ นะครับอันนี้เราจะเห็นได้ว่าเบื้องต้นนะครับเราก็ดูผิวเพื่อเนี่ยการศึกษานะครับเราจะไปไล่ดูประวัติไล่ปีเลยครับ ปีสองสี่ศูนย์เก้าเกิดอะไรขึ้นนะครับปีสองสี่หนึ่งหนึ่งมีอะไรนะครับสองสี่สามสี่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีช่วงที่เป็นพระกริ่งป่าพ่อด้วยมีการเขียนเอาไว้ด้วยนะครับพวกนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับแล้วเรามาดูว่าด้วยสิ่งที่เขาบันทึกนะครับช่างแบบนี้เนี่ย การสร้างเป็นยังไง พระกริ่งที่เรียกว่าพระกริ่งแบบมีพระศกคืออะไร พระกริ่งที่ไม่มีพระศกเป็นอย่างไร ทั้งหมดนะครับจะต้องย้อนกระบวนการการสร้างครับเมื่อเป็นอย่างนี้ครับเราจะเข้าใจ เดี๋ยวพอเราศึกษาเข้าใจพระกริ่งปวเรศเข้าใจวิธีการหล่อทั้งหมดนะครับดูลักษณะของโลหะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู นะครับพระหลวงพ่อเงิน แล้วเดี๋ยวค่อยดูมาตรฐานครับซึ่งเราทำมาตรฐานครอบคลุมไปทั้งหมดแล้วนะครับมาตรฐานกระบวนการของ ไอ เอส โอ เนี่ยไปสู่พระเหรียญพระหล่อ การหล่อมีกี่แบบ การ ปั๊มมีกี่แบบ นะครับอันนี้ก็ไปดูจะได้ดูเหรียญปั๊มได้ดูว่าเอ๊ะขอบข้างคืออะไรทั้งหมดนี้จริงๆเนี่ยนะครับทางเราเองเนี่ยเราก็มีทำเหรียญทำอะไรด้วยนะครับเราก็เข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่เพียงแต่ว่าการที่จะทำมาเป็นหลักสูตรอธิบายนะครับมันก็จะต้องมีการเรียบเรียงเนื้อหานะครับแล้วก็การหาตัวอย่างมา รองรับนะครับ ซึ่งเราทำแบบนี้ก็คือเรานะครับเอาตัวของเราเองเนี่ยแหละเข้าไปอยู่ในกระบวนการที่มีมาตรฐาน ทำตัวเองให้มันได้แล้วคือมาเล่านะครับเพราะว่าการที่ผมเองหรือในทีมงานเองนะครับจะทำคลิปออกมาเล่าเลยเนี่ยเฮ้ยเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นเนี่ยอันนี้มันง่าย นะคือพูดไปก็ได้ละแต่การทำเนี่ยแล้วต้องให้มีเกณฑ์มีคนอื่นมายอมรับที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับอันนี้ไม่ง่ายนะครับงั้นยังไงติดตามนะครับในเรื่องของพระกริ่งปวเรศนะครับ ผมจะทยอยออกคลิปเรื่อยๆวันละนิดวันละนิดนะครับแล้วก็รอหลักสูตรเปิดนะครับในหลักสูตรน่าจะอยู่เดือนกรกฎาคมเดือนสิงหาครับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ